YOU! MOBILE ออกแบบแพ็กเกจมือถือและปรับสลับค่าโทร ค่าเน็ต
พี่ครับพี่ครับผมมีเรื่องมาถามหน่อยฮะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
เนี่ยผมได้ซิม YOU! MOBILE มาแล้วจะเลือกใช้แพ็กเกจมือถือทำยังไงฮะ
อ๋อ ไม่ยากเลย ก็แค่คลิกไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูออนไลน์ ดอท เน็ต หรือแอป You Account แล้วเลือกเมนู Package เข้าไปที่ You Design เพื่อออกแบบแพ็กเกจมือถือเองได้เลย เลือกราคาได้เองตั้งแต่ เก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพัน บาท ยิ่งแพ็กเกจสูง ค่าโทรและค่าเน็ตก็ยิ่งคุ้มมากๆนะ
เฟี้ยวเลย
และยังเลือกสัดส่วนระหว่างนาทีโทรและเน็ต ปรับสัดส่วนได้ตั้ง หก ระดับ ถ้าเลือกได้แล้วก็กดโอเค จะมีสรุปรายการให้ แล้วก็ใส่เบอร์ YOU! MOBILE หลังจากนั้นก็กดตกลงซื้อก็เข้าสู่กระบวนการตัดเงิน
เฟี้ยวเลยฮะ
และนี่คือรายละเอียดแพ็กเกจหลัก ดี ไอ วาย ของเรา
พี่ถ้าเกิดเลือกแล้วอยากปรับค่าโทรค่าเน็ตทำไงอะ
ง่ายมากก็แค่ใช้ YOU! SWOP ก็สามารถปรับสลับค่าโทรและค่าเน็ตได้ระหว่างใช้งานได้ และนี่ไงการใช้งาน YOU! SWOP ง่ายๆแค่นิดเดียว ถ้าเดือนนี้ค่าโทรเหลือเยอะ แต่เน็ตเหลือน้อย ก็สลับค่าโทรมาเป็นค่าเน็ตได้เลย หรือถ้าเน็ตเหลือเยอะ แต่ค่าโทรเหลือน้อย ก็สลับค่าเน็ตเป็นค่าโทรได้ หรือจะปรับไปปรับมาตามสบายได้ตลอดเวลา แค่นี้ก็มีแพ็กเกจมือถือในแบบของตัวเอง YOU! MOBILE บริการมือถือแนวคิดใหม่จาก AIS